ดูในเตาต่อครับ EP ที่ 310 อันนี้คือความเคลื่อนไหว จาน แปะดินเพิ่มอีกหน่อยนึง แปะช้ามากนะครับ ทีนี้ ข้อเคลื่อนไหวก็คือ เนี่ย หนาขึ้นไปชั้นหนึ่งแปะแต่มันไม่ติดกันไงถังเนี่ยมันไม่กอดติดกันนะครับ น่าจะติดตรงนี้ น่าจะติดตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ เดี๋ยวต้อง ออกเหล็กช่วยอีก นี่เขาก็ตัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องออกเหล็กปิด มันไม่เสมอไปได้ไง นี่คือ ที่ให้ดูเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับ ให้ดูคลิปที่แล้ว ก็คือ ยังไม่ได้ ทำยังไม่ได้ปักก็เตรียมแผ่นมาแล้ว เตรียมแผ่นมาแล้วครับ นี่คือแผ่นถัง ฝาถังที่จะแปะทาบตรงนี้ ครับแปะทาบแล้วก็ ไอ้ตรงงอตรงนี้เดี๋ยว ก็ไปตัดมาไปหาตัดมา หรือจะมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงอแผ่นนี้ครับ งอให้เป็นลอนคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็ จะได้ติด ส่วนเนี้ยถังเนี่ยมันเป็น2ชั้นแล้วชั้นในมันเรียบร้อยแล้วครับมันดีเรียบร้อยแล้วจานผนึกก็เหลือรูข้างล่างนี่ ยังไม่ได้ปิดให้มันดีนะครับ ตรงนี้ก็แปะเข้าไป เนี่ยแปะยึด ยังไม่ได้ยึดเข้าไป ให้เจาะรูยังไม่ได้เจาะซะแต่เดียวเสียดายถ้าเจาะรูข้างล่างนะ เจาะไปเลย มันก็จะจบ จะได้ ก็ยังมีข้อแก้ไขก็คือ รีบเชื่อมไปนี่ตรงนี้เชื่อม2จุดเองมั่ง ครับ แล้วก็แดดก็ส่องแดดส่อง ดินที่เนี่ยมันจะแตกเร็วกว่าดิ ต้องเอาน้ำดีดเลี้ยงไว้สักหน่อยหน่อย พอแปะหนาขึ้นมาแล้วครับแปะหนาขึ้นมา เพื่อให้มันทนหน่อยทนไฟแล้วก็ไม่ให้แก๊สมันรั่วตรงนี้ แต่จริงๆแก๊สรั่วออกไปข้างนอกมันเป็น2ชั้นตรงเนี้ยมันเป็น2ชั้นชั้นนอกมันก็มีผนังอีกเดี๋ยวให้ดู ส่วนด้านนี้เดี๋ยวยังใช้ไม่ได้ต้องแก้ไขอีก แต่เรื่องของเรื่องก็คือทำเป็น2ชั้นถูกต้องแล้ว ทำ2ชั้นเพื่อให้ความร้อน มันไม่ขึ้นมามากเกินไป กัดถังมากเกินไป ก็ไม่รู้ว่าคันมันอยู่ตรงไหนนะคันไอ้คันล่อง มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้เว้า ตอนแรกครับไม่ตรง นี่เอาพัดลมเปิดดูดอากาศไว้ไง ลมดูดอากาศไว้เนี่ยคือข้อดีของการเจาะช่องนี้ ช่องนี้คือช่อง ไว้เวลาเราเข้ามาซ่อมเตาหรือว่ามาเก็บถ่านแล้วก็เอาพัดลมวางแล้วก็ หงายหน้าขึ้นนะครับพัดลมแบบนี้ จริงๆมีพัดลมอีกแบบนึงก็ได้ก็มันดูดแรงกว่านี้แต่ อย่างนี้มันเหมือนว่าพัดลมบ้านๆเนี่ยตัวไหนก็ได้ครับ พัดลมส่วนใหญ่ก็ได้มาฟรี ก็เอามานอนดูดขึ้นตวงเป่าเข้าตวงนึงเนี่ย เวลาเก็บถ่านภายในนะครับ ทีนี้ก็เริ่มโครงการเจาะ รู เจาะรูถัง เจาะให้มันทะลุไปรูในไป ถังนี้มันเป็นสองชั้นไง สองชั้นแล้วก็เจาะให้มันทะลุไป ตอนนี้ก็จะเริ่มเจาะ ก็ใช้ตะปูตอกใส่เข้าไป น้ำ เนี่ยตะปูนำให้มันบ่มๆสักหน่อยไม่ลื่นนะ